สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิตของ UOB ค่ะ กับตัวบัตรเครดิต UOB Preferred นั่นเองค่ะทุกคน โดยบัตรตัวนี้นะคะสำหรับคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็สามารถสมัครบัตรเครดิตตัวนี้ได้แล้วนะ ว่าเงื่อนไขเขามีอะไรบ้างนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครมีอะไรบ้าง สิทธิประโยชน์มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราสรุปให้ฟังกันแบบละเอียดเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะ แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครบัตรเครดิต Preferred ตัวนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะมีการทิ้งลิงก์นะคะ การสมัครเนี่ยเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ทั้งในตัว description นะคะ แล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าการสมัครบัตรเครดิต UOB Preferred ตัวนี้กันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะ ในหน้าการสมัครนะคะบัตรเครดิตของ UOB กันเลยค่ะทุกคน โดยในเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบัตรเครดิตของ UOB นะคะเขาก็มีหลากหลายเยอะแยะเลยนะ แต่ในวันนี้นะคะพลอยเนี่ยจะมาสรุปนะคะเป็นบัตรเครดิต UOB Preferred ตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆฟังกันนั่นเองค่ะ โดยบัตรตัวนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่ามีสิทธิประโยชน์ที่ครบครันมากๆเลยนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ โดยเขาบอกนะคะว่าทุกๆยอดการใช้จ่ายนะคะของบัตรเครดิต UOB Preferred ตัวนี้นะคะ สิบห้า บาทเนี่ยจะได้รับไปเลยนะคะ หนึ่ง คะแนนนั่นเองค่ะ โดยที่สำคัญนะคะยังมีคะแนนคูณ สาม ค่ะทุกคน โดย The One นะคะจะเพิ่มไปเลยนะคะ สอง คะแนนนะคะสำหรับยอดทุกการใช้จ่ายนะคะ ยี่สิบห้า บาทนะคะตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเขาเนี่ยยังมีการให้เราเนี่ยสามารถรับเครดิตเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรตัวนี้นะคะกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการต่างๆนะคะ ตามรายชื่อดังนี้เลยนะ โดยโปรโมชั่นตัวนี้นะคะก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกรานะคะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะมีนาคม หกสิบเจ็ด เลยนะคะ ซึ่งโปรตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถมาใช้สิทธิประโยชน์ตัวนี้กันได้ค่ะ ฟังมาถึงตัวสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบมากเลยโอเคมากๆเลยนะคะ เรามาดูคุณสมบัตินะคะของผู้ที่จะสมัครบัตรตัวนี้กันได้ดีกว่าค่ะโดยบัตรเครดิต Preferred ตัวนี้นะคะขอคนนะคะที่มีอายุนะคะ ยี่สิบ ปีนะคะถึง หกสิบ ปีเนี่ยก็สามารถนะคะที่จะเปิดบัตรใบนี้ได้แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะรายได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็สามารถเปิดบัตรเครดิต UOB Preferred ได้แล้วนะคะ ใครที่กำลังเพิ่งเริ่มทำงานนะคะ บอกเลยว่าบัตรตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับชาวต่างชาตินะคะก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะทุกคนโดยอายุงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะขออายุงาน สี่ เดือนนะคะทุกคนที่ผ่านการทดลองงานแล้วนะ แล้วก็สำหรับเจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องมีกิจการมาแล้วทั้งหมด สาม ปีนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเพื่อนๆเรามาดูในส่วนของดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมของบัตรตัวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน สำหรับดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะคะในปีแรกเนี่ยจะฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยนะคะเพื่อนๆแต่สำหรับในปีถัดๆไปนะคะค่าธรรมเนียมเนี่ยจะอยู่ที่ปีละ สามพัน บาทนะคะสำหรับตัวบัตรเครดิต UOB Preferred ค่ะโดยถ้าเรามีการเปิดบัตรเสริมนะคะให้กับคนในครอบครัวของเราแบบนี้ค่ะจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับในปีต่อๆไปนะคะที่ค่าธรรมเนียมตัวนี้เนี่ยสามารถงดเว้นได้ด้วยนะคะถ้าเราเนี่ยมียอดค่าใช้จ่ายผ่านบัตรนะคะครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะเพื่อนๆก็จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในปีถัดๆไปนะคะก็จะฟรีไปเลยนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยสำหรับการชำระขั้นต่ำนะคะจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะทุกคนแล้วก็อัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำนะคะจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของยอดเงินนะคะตามใบแจ้งยอดบัญชีในแต่ละเดือนนั่นเองค่ะที่สำคัญนะคะมีอีกหนึ่งข้อค่ะทุกคนคือค่าธรรมเนียมนะคะในการที่เรากดเงินสดออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะของเงินสดที่เบิกถอนในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับระยะเวลานะคะในการชำระโดยปลอดดอกเบี้ยเนี่ยหากชำระตามกำหนดนะคะสูงสุด ห้าสิบห้า วันนะคะนับจากวันที่สรุปยอดเนี่ยเราเนี่ยก็จะไม่เสียในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนั่นเองค่ะก็สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลังอยากเปิดบัตรเครดิตนะคะพลอยก็อยากแนะนำนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาที่เราได้เงินมาเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องจ่ายในทุกๆสิ้นเดือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยค่ะเราก็จะใช้บัตรเครดิตได้อย่างคุ้มค่านั่นเองค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นสรุปนะคะที่พลอยสรุปมาให้ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์คุณสมบัติแล้วก็ดอกเบี้ยค่ะทุกคนทีนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะรู้วิธีการสมัครกันแล้วเนาะก็สำหรับใครนะคะที่อยากสมัครนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาที่ด้านล่างได้เลยนะคะทุกคนนะเขาเนี่ยจะมีบอกอยู่นะคะว่าถ้าเราสนใจสมัครบัตรเครดิต UOB ตัวนี้เนี่ยให้กรอกข้อมูลได้เลยนะคะเพื่อนๆนะโดยก็ให้เพื่อนๆนะคะกรอกข้อมูลเป็นชื่อนามสกุลนะคะหมายเลขมือถือของเรานะคะอีเมลนะคะอาชีพของเราค่ะเพื่อนๆรายได้ต่อเดือนนะคะประเภทบัตรที่ต้องการสมัครค่ะโดยบัตรวันนี้ที่พลอยเอามาแนะนำนะคะก็คือตัวบัตรเครดิต UOB Preferred นะก็ให้เรานะคะกดที่ตัวลูกศรนะคะแล้วก็เลื่อนหาบัตรเครดิต UOB Preferred นะคะเพื่อนๆนะหลังจากนั้นเพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยแล้วก็ให้เรานะคะกรอกข้อมูลนะข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่ามีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมก็ใส่ลงไปได้นะคะเพื่อนๆนะหลังจากนั้นค่ะเขาจะมีข้อกำหนดนะคะเพื่อนๆให้เรากดติ๊กถูกให้เป็นตัวสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยกดตกลงนั่นเองค่ะหลังจากที่เรากดตกลงไปแล้วนะคะใบสมัครตัวบัตรเครดิต UOB Preferred ของเราเนี่ยก็จะถูกส่งให้กับพนักงานของตัว UOB ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะให้พนักงานเนี่ยเขาโทรมาหาเราค่ะเพื่อนๆพอพนักงานเขาโทรมาหาเราแล้วนะคะเราก็สามารถพูดคุยแล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆกับพนักงานได้เลยหรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถสอบถามกับพนักงานท่านที่โทรมาได้เลยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะของบัตรเครดิต UOB Preferred นะคะแล้วก็วิธีการสมัครนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสมัครง่ายมากๆนะ ก็อย่างที่พลอยย้ำไปนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครบัตรเครดิต UOB กันนะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์ไว้ทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะคะ สามารถกดดูที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย